สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ลุงดำ YouTube พามาซ่อม วันนี้มาซ่อมสว่านไร้สายครับ นี้แบตเตอรี่เขาเสื่อมครับ ซื้อมาถูกๆซื้อที่คลองถมใช้แบตเตอรี่ไปประมาณปีหนึ่งไม่ถึงดี เสื่อมนะครับ เจาะไม่กี่ดอกแบตหมด เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวลุงดำจะอัปเกรดโดยการเปลี่ยนแบตใหม่ รื้อออกมาง่ายๆครับท่านผู้ชม สกรูสี่ตัวแล้วเปิดออกมาเลย มีสปริงอยู่ตัวหนึ่ง ก็จะเห็น ก็จะเห็นแผงวงจร บี เอ็ม เอส ครับ ตัว ควบคุมการชาร์จครับ แล้วก็แบตเตอรี่จะมีทั้งหมด ลิเธียมไอออน หก ก้อน อันนี้น่าจะเป็นแบตจริงครับ ไม่มี ไม่มีแบรนด์เนม ไม่มีอะไรเลย ลองวัดโวลต์ดูครับ เพื่อ เป็นข้อมูล ก็ได้ข้อสรุปครับ เป็น เป็นแพ็คแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ครับ ส่วนจากกี่แอมป์นั้นไม่ทราบเพราะว่า ไม่มี nameplate บอกที่ฐานเลย ลักษณะการ ต่อขั้วแบตเตอรี่นะครับ ก็ เพื่อ กันหลงนะครับ ถ่ายรูปไว้ครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนแบต เปลี่ยนไส้แบตใหม่เข้าไปเราจะได้ต่อตามนี้ครับ มีแบตลิเธียมใหม่อยู่ก้อนหนึ่ง ก็ลองเอามาเทียบดูก็น่าจะเป็นท้ายหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ครับ แต่กี่มิลลิแอมไม่ทราบ เดี๋ยวผมไปซื้อ สามพัน มิลลิแอมมาใส่ครับ ทั้งหมดหกก้อน ยกบอร์ด บี เอ็ม เอส ออกครับ วาดแผนผัง เส้นทางเดินสายไฟ ไว้ด้วยครับ เพื่อป้องกันความสับสนเวลาประกอบเซลล์ใหม่ แล้วก็อย่าลืมภาพถ่ายนะครับ ต่อไปก็แงะงัดครับ งัดเอาแผ่น แผ่นลิเธียมครับที่เขาสปอตไว้ออกแล้วก็ ขั้นตอนอีกต่อมาก็เอา แบตเตอรี่ออก นี้ผม ผมซื้อแบตลิเธียมมาใหม่แล้วครับ ก้อนละ สามพัน มิลลิแอมป์ ก็ เอามาเปลี่ยนนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปละ ประกอบเข้าไปแล้วตอนนี้กำลัง เดินสายไฟโดยการสปอตแผ่นลิเธียมครับ โดย ดูจากแผงผังวงจรแล้วก็รูปถ่ายที่ถ่ายไว้ครับ
เป็นคลาสซีค่ะทั้งเครื่องแรงช่วงล่างแน่นขับลุยได้จริงประหยัดน้ำมันด้วยค่ะสองคือสภาพรถที่ออโต้วิลล่ารถทุกคันผ่านการตรวจเช็คอย่างละเอียดก่อนขาย สีเดิมเครื่องดีภายในสะอาด ลูกค้ามาดูปุ๊บก็พร้อมที่จะจองเลย เพราะของมัน
หลังจากที่เราเดินสายไฟครบหมดแล้วก็วัดโวลต์สุดท้ายครับ ได้ สิบสองจุดสี่ห้า โวลต์ก็โอเคครับ
เฮ้ยมันนอนอยู่จริงๆตรงนี้หน้าประตูบ้านนี่แหละ
ขั้นตอนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ประกอบ เข้ารูปร่างให้เป็นปกติ ก็มีเรื่องที่จะ บอกท่านผู้ชมสักหน่อยว่าแบตเตอรี่ ชุดใหม่ที่ผมเปลี่ยนนี้ผม ผมได้นำไปชาร์จทุกก้อนแล้วนะครับ ให้เต็มครับทั้งหกก้อน แต่ขาดอยู่อย่างหนึ่งที่ซึ่งไม่ได้ทำก็คือการ balance แบตครับ เนื่องจาก ไม่ได้ซื้อราง balance มาครับ แต่คิดว่า ก็ไม่น่าจะ ส่งผลอะไรมากมายนะครับ สรุปคือ เป็นการแพ็คแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ครับ ขนาด หก แอมป์ชั่วโมงครับ ป้ายข้างๆที่เขียนไว้ สองร้อยยี่สิบเก้า โวลต์นั่นอย่าไปสนใจนะครับ อันนั้นไม่ถูกต้องนะครับ แต่ป้ายลิเธียมไอออนนั้นถูกต้องแล้วครับ วัดโวลต์ output อีกรอบหนึ่งครับ ได้ สิบสองจุดสี่สี่ ครับ โอเคเลยครับ ลองเสียบชาร์จดูครับ ก็เสียบชาร์จได้เป็นปกติครับ ไฟแดงนี่คือกำลังชาร์จครับ อีกสักพักถ้าเขียวก็ แสดงถึงแบตเต็มครับ โอเคไฟเขียวแล้วครับ แสดงว่าชาร์จเต็มแล้ว นี่ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่กรุณาติดตามครับ พบกับลุงดำ YouTube ในคลิปใหม่ คราวหน้านะครับ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ